เอาเรื่องเขาบอกให้เราแม่เขา
อืมยังไม่ทันได้ทำหรอกก็จะทำเดี๋ยวอื่นไปก่อน ถ่ายเสื้อก่อน เดี๋ยวให้แม่นั่งตรงนี้ถ้าแม่อยากดู
เดี๋ยวจะซื้อที่ตัดด้วยแม่เขาอยากรู้
หรอ อ๋อที่โทรมาว่าจะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ตอนสี่โมงตอนสี่โมงครับ
อันอันนี้หนูนัดหรือว่าไงคะ
น้องสาวนัดให้
เมื่อกี้โทรมา
พี่สวัสดีค่ะ
เขาเจ็บจะไม่ไหวแล้วอะ
เดี๋ยวคุณแม่นั่งพี่นั่งตรงนี้เลยจะพี่อยากดู
เป็นแฟนคลับนะชอบดู
เดี๋ยวพี่นั่งโซฟานี้ได้เลย
เอาทำหูได้
พี่เอา
ได้ได้ดูไม่ไปนั่งดู
เนี่ยพี่นั่งตรงนั้นได้เลยพี่อยากรู้เพราะว่าถ้าเอื้อมนั่งมุมนี้เอื้อมจะบังหมด พี่เข้าไปเลย
ผมครับเลยผม
มาจากปากเกร็ดเหรอคะ
ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้ผมขายของอยู่ตรงตลาดใต้ทางด่วนรามวัน ตรงหน้าวัดบัวขวัญเนี่ยครับ
อืม
ใกล้กัน
ใกล้ไป ใกล้ไป
ลูกค้าพี่เอื้อม
เข้าดีเนาะอันนี้ช่องลม
อืม
ด้านหน้าไม่ร้อน อ๋อพี่เขาตั้งกล้องอย่างนี้เหรอ เราดูตลอดเราดูตั้งทั้งทุกที่
เนี่ย
อันนี้หนูก็เป็นใช่ไหมคะลูก
อันนั้นไม่เป็นครับเป็นแค่ข้างในอย่างเดียวครับ
ข้างในนี่คือข้างในนี้หรือในนี้
ใช่ข้างข้างนิ้วโป้งเนี่ยครับ
นี้
เอาไปทำอะไร
นี่คือก้อนหนัง
อืม อืม ของเรามีไหมนะ
อืม
แม่แม่เขาตัดเข้าอย่างนี้เลยครับตัดเข้าไปหมดอย่างนี้เลยครับ
อือฮึ จริงๆอย่างนั้นนะคือผิด ต้องเลี้ยงข้างเล็บเขาให้มันยาวออกมาเลยถ้าเกิด
ผมเป็นบ่อยครับเป็นบ่อยมาก
ไม่กรรไกรเราไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ไงกรรไกร
อ๋
เป็นบ่อยมาก
เราต้องกรรไกร
อ
ไอ้เล็บขบเล็บเขิบนะ
ดีๆหน่อย
กรรไกรเอื้อมจะไม่จะไม่ทู่
ใช่ต้องแบบแหลมเรียวๆแหลมๆอันเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
เอื้อมใช้ของยังเวอร์อันห้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดอันสองร้อยห้าสิบก็มีค่ะ แต่ปากมันสั้น มันจะต้องแบบ
ใช่ใช่
ขยับหลายหลายๆที
ยิ่งขยับยิ่งเจ็บ
อันนี้หนูเจ็บตรงนี้เหรอคะ นี้
เจ็บครับเดี๋ยว
นี้
ตรงนี้ครับเนี่ยครับเนี่ย
เห็นไหม อันนี้ไม่ได้นัดแล้วก็โทรเข้ามาใช่ไหม
ครับ
เมื่อคืนงัดให้เขา <laughs> แต่ไอตัวนั้นของเรามันไม่ค่อยดี
พี่จะต้องมีตัวแท่งเอ่อตัวงัดเล็บตัวเนี้ย
ลูกนี่เคยซื้อใช่ไหมลูก
หนูโทษนะลูก
มี
ของหนูมัน มิดด้ามอ่ะ เดี๋ยวถอนหายใจก่อน
จ้า อืม
ทำไมเรา เฮ้ย หนูเป็นลมป่ะ
ไม่เป็นไร
เอาอย่าดมไหม
ผมเป็นสไตล์นะ
พี่เขางัดเก่งมาก
ไปไหนแล้วอ่ะ
นะฮะสะใจ
หืม
โรคจิต บอกแล้วแม่ว่ามันยังมี มันยังมีอยู่เยอะ
ซื้อคอร์สพี่เขาไหม
อืม มีคนบอกพี่เอื้อมทำคอร์สเหมือนแบบกาแฟเย็น
โอ้ผมเป็นบ่อยนะอย่างเงี้ย เห็นทีก็เลือดสาดตลอด
อ่าหนูโล่งไหม
มีอ่านคลิปไงเขาบอกว่าทำไมพี่เขาทำแล้วชอบเอา เศษมาวางตรงนี้อะไร
มันจะได้เห็นชัด
อ่านคอมเมนต์
จะได้เห็นชัดไงคะ
เออเขาบอกไม่กลัวเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยเขาคอมเมนต์เขาดู
อ๋อ เดี๋ยวเอื้อมก็ต้องล้างอยู่แล้ว เดี๋ยวยังไงเอื้อมก็ต้องล้างอยู่แล้ว
พี่อุ้มเคยอ่านไหมอ่ะที่เขาคอมเมนต์มี
เพราะว่าเอื้อมใส่ถุงมืออยู่แล้ว ถ้าเอื้อมจะดูตลอด ถ้าถุงมือขาดปุ๊บ เอื้อมจะเปลี่ยนถุงมือใหม่
เขาบอกกลัวเชื้อโรค
เพราะเดี๋ยวทำเสร็จ ถึงเอื้อมบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ แต่เอื้อมก็ ล้างทำแผลทำความสะอาด แผลลูกค้าปิดแผลให้จบ
เอื้อมเขาอ่านทุกคอมเมนต์อยู่
เออ
อ่าหนูโล่งไหม
หายแล้วครับ
ฮะ
หายแล้วครับ
อืม
ไม่ใช่
ดูดูชิ้นเบ้อเริ่มอ่ะ
ค่ะ จ้า
นี่อะไร